ไว้เลยปากเพิ่นเว้า
ครับ ตัวนี้ครับ วันนี้เปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น
เออ
เครื่องนี้ทำงานเลยนะครับ
ทำงานที่เนาะเบรกเกอร์ตัวนี้
ครับ แม่นครับ
ครับ
นั่นล่ะยามเราเว้าเอา
โอเค
อืม
เนี่ยตัวเลขแอมรางแอมมันอีกขึ้นที่ครับ
อ๋อแอม อ๋อแอมขึ้นเนาะนี่
ที่ประมาณนี้แหละครับ
สิบแอมที่ใส่
แม่นครับ
อ๋อ อันนี้ไฟเหลือสองร้อยกว่าว่ามันดูดไป
แม่นครับ มันมันสิโหลดลงอีกแล้วครับ
อ๋อหลงอีกว่าย่ำใส่งานโดนเนาะ
มันสิเหลือแม่น
อ๋อครับ
เอามาค่าเบิ่งแต่ไฟเฮาสิได้สีเขาบ่ล่ะ
เฮ้ยมันบ่ได้เบิ่งตลอด
อ๋อบ่ได้จ้องกับวันนั้นหรอกครับไปแรกๆคือหรอกครับ
บ่ได้จ้อง
เบิ่งแรกๆว่า
ครับ
ก็สิได้มาเบิ่ง
ไฟพอ
แรก
แต่เต็ม
ไฟพอบ่พอ
อันนี้อันนี้คือว่าให้เบิ่งว่าไฟอยู่บ้านเฮาสิพอบ่ครับเพราะ
ครับ
เออ
ว่า
หมายถึงปากกัน
เพิ่นมีคำเตือนติดให้ว่าต้องใช้ไฟไม่ต่ำกว่าสองร้อยยี่สิบ
เออ
ผมบ่ได้เบิ่งตลอดวันนั้นหรอกครับ
เออ
ครับ
เบิ่งแต่ตอนที่ใช้งานเฮา
ตอนที่
เราจะ
เริ่ม
ใช้งาน
ไปค่าคมเบิ่งทำไมมัน
ใช้งานเรื่อยๆ
เริ่มสีแหมเริ่มสี
โรงสีบ่มีเขา
เบิ่งเบิ่งไฟแค่เริ่มแรกครับแม่ว่าไฟบ่ตกก็โอเคแล้วถ้าเกิดว่าไฟมันตก
จ้ะ
ครับ
แต่มอเตอร์มันร้อนเร็วเครื่องมันสิตัดแม่นครับ
เข้ากับบ่ต้องสี ก็สิสีบ่ได้ติ
เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์หาหาแรงพอครับ
แบบแบบว่ามันสิตัดเลยแม่นบ่
ถ้าไฟไม่พอมันจะตัดครับคุณแม่
อืม มันสิดับเลย
เพราะ
ไฟพอสีบ่ได้
มันสิตัดเองของมันอัตโนมัติของมัน
มันจะตัดถ้ามันมีเข่ามันก็จะติดยาเขาแกะอีกครับก็เลยให้เบิ่งไฟไว้
จ้ะ
ยากแก่อีกติ
แรกๆมันก็สิหลายขั้นตอนอยู่นั่นล่ะครับ
แต่ถ้ามันมีเขานี่มันสิติดอยู่ในหัน
ถ้ามันแค้นมันตัดปุ๊บมันจะติดเลยครับเพราะว่าเข่าของมันกำลังสีเนาะ
ถ้ามันแค้นมันจ้ะ เออ เอออันอันนั้นแม่นตั้งแต่อันนั้นมันก็ติดถ้ามันนั่นมัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งบัดนี้
แค้นนี่มันสิดับเลยเด้อยู่หั่น
เอาเริ่มต้นมัน
ครับ
เดี๋ยวผมสิแนะนำขั้นตอนการ ขัดฟันเข่าก่อนนะครับ
อ๋อครับขัดปันเก่าเนาะ
ครับ เอาขัดฟันเข่าก่อน
ขัดสะเกินตัวติ
ขัดปันเก่าก่อนเอา
เขาคือร้อน
ของเป็นที่เม็ดงามอีหลี
เขาคือร้อนแต่ว่ามันคัดหลายเที่ยแล้วติ
เอาไว้แต่สีโชว์อย่างนั้นล่ะครับ
สีโชว์
มันเลยหัวนะว่ามันคัดบ้านเราติดสะดอกมันบ่มีแก็บออกเด้
เขางามกันไหม
อันนี้เขาเป็นเฮ็ดน้าให้ครับ
เจ๊
เนี่ยเพิ่นเอามาให้แบบนี้
งามงามอยู่เขาแม่
เพิ่นเฮ็ดมาให้คือดีแท้เนาะ
งามกว่าบ้านเฮาคัก
บัดบ้านเฮาเฮ็ดของกันคือ
ก็คือกัน
แม่น
ขี้ร้าย
ล่ะครับมี
เฮ็ดไอ้เฮ็ดทุเรศคักแต่ว่ามันหยังแหน่เนาะ
ยังมียังคือกันล่ะนี่
เพียงมีหยังโชว์กันล่ะติ
บ่ขาว ดำปีๆของบ้านเฮา
ขั้นตอนการขัดฟันเข่าเด้อครับ
คัดพันเขา
ที่มีลิ้นตัวนี้ เขาเขาขัดเข่า
อ๋อปิดปิดเขาไว้เนาะอันนั้น
นะครับ ครับขัดเข่า
หัวใต้เอา
ด้านบนด้านบนก็จะมีตัวเปิดลิ้น
เปิดดินซึ่งอ๋อตัวนี้เนาะ
ลิ้นปล่อยเข่าเปลือกนะครับตัวนี้ครับ
ตอนไป
ครับ
คลายออกคลายออกแล้วว่าไม่ต้องคลายออกหลายหรอกครับเพราะเพราะมันหลวมเพราะดึงขึ้นได้
อ๋อ อ๋อไข่พ่นรวมเสีย
ครับ นี่ว่าเบิ่งด้านนี้ครับ
เปิดปิด
ค่ายตัวนี้ออก
ถ้าเกิดว่าดึงหลายมันเข่ามันลงเร็วมันจะล่นครับ
ครับ ครับ
มัน
มันจะ
อืม
หลาย
ลงมาทัน
สิล่นออกติ
ลิ้นลิ้นตัวเขาสับมานี่เวลาเขาปล่อยเข่าเข่าสิออก
ต้องค่อยๆปรับ
อ๋อไหลมานี่เนาะ
ไหลลงมานี่นะครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวต้องกันกัน
ไหลลงมานี่
ก็อยากได้อีกเครื่องหนึ่ง
ครับ
<laughs> ดีจัง
ใส่เล่นมัน
รางวัลที่หนึ่ง
ส่วนตะแกรงด้านบนเขาก็สิลงด้านนี้ครับ
อ๋อ
คันเขาลงบ่ดีเขาก็ดึงตัวนี้ซอย คันคันเขากระจายออกบ่ดีเขาก็ลงเขาก็ดึงตัวนี้ซอย
อ๋อ
ขยับตัวนี้ซอยครับ
อืม
เปิดขึ้นให้มันสูงขึ้นหรือว่ากดลงก็ได้
อืม
กดลงกดเข่ามันถึงปิด คันเขาดึงขึ้น ปากตัวนี้มันสิเปิด ครับ
สีเป็นบ่น้อบาด
พวก เศษ เศษฟางชิ้นนี้สิออกด้านนี้ ขี้ฝุ่นสิออก
ลงสีใหญ่มันสีง่ายอยู่
ด้านหลังนะครับ
อืม
เด้
ครับ
อ๋อ
ส่วนขัดฟันเขาเขารีบสิออกด้านนี้นะครับนี่
อยู่ด้านนี้เนาะ
ครับ ตัวนี้เขาเบา
เขาต้มสิออกนี่แม่นบ่ออกหม้องเก่านี่ติ
เป็นแนะนำมันเลยเบิ่งที่ทั้งหลายขั้นตอนคือเดี๋ยวครับแม่
อันนี้ขัดพันเขาอยู่
ตอนอยู่บ้านครับ สีได้เลย
เขารีบออกตรงนี้เขาเบาสิออกตรงนี้นะครับออกตรงกลาง
เขา
ครับ
เขารีบเนี่ย
เขาดีออกนี่
แม่นอันนี้เขารีบเขาเบาเนี่ยครับ
รีบเขารีบออกทางนี้
เขาว่าเต็มเม็ดปานไหน
อันมูนี่เป็นปิวของที่มูเปา
ครับ เขาเต็มเม็ดที่เขาขัดสิ
หมื่น
เนี่ยมาจากหมื่น
ออกตรงปลายนี้นะครับ
สองหมื่นกว่าไม่ไง
ฮะ
สองหมื่นกว่า
สองกว่า สองกว่า
ออกตรงปลายนี่อันนี้ตรงปลายนี่สิเป็นในหยานะครับ
ในยานี้
แม่นครับตัวนี้เนี่ยเขาห้องไปปลายนี่ก็พอแล้วครับ
ไป
แค่นี้แหละครับ
นี่มองต้องเอาเขา
รุ่นนี้บนลำละเอียดครับแม่
ส่วน ครับ ส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์
แต่ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่หนึ่งเก้าพันเก้าแล้วครับ
สวิกยังครับ
บาดนี้มันยังสูงกว่าเอง
อ่าปิด
ไอ้ก็เขา
อันนี้
ไม่ใช่สิมาถือลงสีสิ
ปิดลงไป
อ๋อบ่มันซื้อดอกเลาะมันเยอะนะ
อ่า
อันนี้รุ่นล่าสุดครับ
ปิดปิดลงไป
ดีเลยล่ะ
ถ้าเป็นลำละเอียดก็สองหมื่นสามเก้าร้อย
เพื่อที่ให้
อืม
ลมมันแห้ง
หมื่นหกหมื่นเจ็ดก็มีครับ
อ๋อลม
ครับ
อ๋อ
ออกแห้ง
ขัดพันเข่าก็ได้
มันต่างหาก
แล้วแล้ว
เด้ยาย
พี่ตัวนี้
แต่เราสิต้องการแบบระดับความแห้งส่ำใดเราก็ดึงขึ้น
เอาแล้วแต่เสียลมใช่ไหม
แม่นครับปรับเอาครับ
อยากได้บักแท้มัน
ปรับเอา ครับ
ร่มอ่ะ
แม่นครับ
ลมแห้งเป่าออกไป
ลมเป่าก็รีบครับตัวนี้ครับ
เออนั่นมีหอดเป้าเขามีหอดเป้าแก่
นี่ ขัดพันแยก
ครับ
เป่าเข่าขัดพันเข่าขัดในหยาได้
เออขัดพร้อม
ขัดพันเข่าพร้อมเจ้าสิเอาจะเอาหมู่นี่
ครับ
เดี๋ยวไปเอาหมู่ถึกๆมันบ่คุ้มค่า
ยุบถิ่มไรแล้วล่ะ
แม่นนั่นล่ะ
ชิมไป
เอาหมู่จังซี่ล่ะ
เดี๋ยวผมสิขัด
มันสำบาย
มันบ่ได้เนาะมัน
พันเขาให้เบิ่งก่อน
ครับขับพันเขาก่อนอันดับแรกเดี๋ยวจังสี
ไปไปแล้ว
เออ
เขา
หมู่นี่มันเฮ็ดได้ซุแนว แล้วก็ยี่ห้อดีซ้ำเด้ยาย แต่บ่ดีตัวข่อยบ่ซื้อเด้
ลบนี่ครับ
ดังแห้งบ่
แห้งไง
อยากแค่ ดังเดียว
บ่ทำปานใด
แค่
เออ
ได้
ในหยาครับแม่ ไหนอยากมันทอด
ขั้นตอนแรกก็คัดวัดเขาก่อน ยังสี
อันนี้เก็บให้เบิ่งคือบ้านเขาอยากทำแต่ว่าทำไม่ได้
เฮ็ดให้เบิด
อ๋อให้
อันนี้
เขาก็เฮ็ดสีเลยก็ได้อัน
เบิ่งซิกัน
ได้ก็ได้
นี้ อันนี้เขาสิเอาไปบ้านแหม
เออ
เขาอยากคัดออก
เออเขา
เขาอยากเป่าออกเออ
คล้ายๆว่าเป่าเออ
ทายเอาจ้อยทายเอาตอนนี้นะคะ
เออก็ดีนี่แหละยับไปบ้านบ่ได้เอานั่นบ่ได้ฟังอย่าง
นั่นละ เห็นว่าตัวไปในบัตรแดงมันดีหลายเออ
ยังดีล่ะ โอ้
เขาเอาของมา
นี่คือแนะนำขั้นตอนอยู่หรอกครับ
ค่ะค่ะ ถูกไปคัด
ครับผม
ไปคัดเมื่อนั้นสามสิบสองสามร้อย
แต่ว่ากันเอาไปใช้งานอีหลีแล้วเราบ่ได้สลับดูปานใดดอก
บ่บ่ได้ไปปรับหยังดูบ่ได้บ่
ไปคัดก็ไปเย็
แม่นครับ
บัตรแดง เสียกันสามร้อย เอาไปคัดสาม ไปบ้าน เขามันกับคัดทั้งสี่ล่ะ
ว่างว่างกับนางคัดเป็นเม็ดไป
บ่ได้แยกมันคัดไว้
ครับเขาคัดคัดคัดเธอเดียวเลยเป้าเธอเดียว
มันเป่าออกมันตรงจัง
แล้วก็ใส่เสาไว้ยังอยากสีอย่างเดียวก็ต้องมาคัดอีกครับ
มันตรง
ตลอดดีเลยนะ
ได้หยาก็ออกพุ่น
เออ
ได้หยาก็บ่มีแน่
ม่อนก็ออก
อย่า อันนั้นจะเป็นเขาว่าเต็มเม็ด
เห็นปะม่อนก็ออก
คือออกตัวเนี้ยอันนี้ไม่ได้ของตรง
อันนี้เขาอันนี้เขาว่าเต็มเม็ด เขาเขาว่าเต็มเม็ดตรงนี้ครับ
ว่า
แล้วกับพวกแกบเบาต่อข้างหลังครับยาว
เออนี่ออกที่นี่เนาะ
แต่ใต้ถุงไว้ว่าจะมันไง
ไงมาเนี่ย
แนนเป็นยังไง
อันในหยาในโอน
อันมูดเป็น
หยา มูมูมันเบาๆ
มูด มูรีบ
เออ
เบาๆครับ
อันนี้ก็มีตรงแน่เทิงเทิงกลางกลาง
วันนี้เลยเจ้าจะได้บ้านเขาว่ามีหยานะ
โอ้ยมันเสียธนาว่าเทละสามสิบถุง ว่าแม่นสิได้นั่งเฮ็ดนอนเฮ็ดอยู่เอาเอาเอาเขาปีละ
ว่างๆกันเฮ็ดไว้
เฮ็ดมือเฮ็ดมือละถุงมือละถุงมือละถุง
เออเขา
เฮ็ดแบบใส่เขา
เจ้าเจ้าสามสิบเฮ็ดได้ก็อยู่หันดีตาตาไปหัน
เออเฮ็ดไม่เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็นอนไก่
ว่า ตาไปหันเฮ็ดมือละ
เออ
วันวันต้องเอา
เนี่ย
เขาทำแล้วว่าจะเอาเฮ็ดว่า
ดีเลยยาย อันเอาโมเดลเจ้า ไปตัด
ขาดเลย
เออ
ขาดเลย
เออเฮ็ดมือละถุงอ่ะ
ปล่อยระดับนี้นะครับก็ต้องเปิดก็ต้องเปิดหลาย
เฮ็ดจังก็แล้วจ้ะ
พอเปิดระดับความสำเนียงเนาะ
แต่ ปล่อยปล่อยประมาณนี้มันจะ
กะ
อ๋อ
บ่
กะกะเฮ็ดไปโลด
ก็ล็อกไว้ละ
ผู้แม่ก็สิเฮ็ดซ้ำนี่ล่ะ
บ่แม่นครับแม่
ว่าได้ไปเฮ็ดหยังอีกเด้
บ่แม่นเด้
เวลานั้นเขาต้องปิดไว้
เออ
เพราะว่า
ปิดไปละบัด
ปิดนี่ครับ
เนี่ย เนี่ยพอเทเขา
โบราณโอ้ยท่านพูดมา
ยิบลงไป
ใต้เตียงเขาต้องปิดไว้ครับเขาจะบ่เปิดไว้แล้วครับแม่
จ้า จ้า
ถ้าหนูให้ยังออกไป
เปิดบ่ได้ดอก
ถ้าเปิด ถ้าเปิดไว้เวลาเขาเทเขาลงไปน่ะมันจะลงมาเลย
เออ การทำ
มันลงมาแล้วมันจะรำคาญ
ทำ แต่สิคอยเฮ็ดเป็นอยู่ดอกเพราะว่าแม่ก็เคยเฮ็ดแล้วเฮ็ดได้เพราะว่าเอาไปของคนว่า บ่จบออกจักเที่ยบ่บ่เดียวก็ว่าซั่นเขาให้จบออกเด้ว่าซั่นว่า
พูดบอกคนงามกัน
เว้ยเขาเฮาเป่าก็สิยังเฮ็ดดีล่ะ
ว้ายเริ่มต่างกันที่เดีย ของเพิ่นงาม เฮามันบ่ได้จังซี่เพิ่นเพิ่น
โอ้ยได้ปวดเด้อได้ปวดกูบอกงาม คือว่าคัดออกมันสิเรียนรู้ แล้วปีนี้ก็งามก็จริงอยู่เด้แต่ว่ามันบ่ได้ตากมันบ่ได้ตากจักเที่ยอยู่เดี๋ยวนี้ ใช่พออยู่เบิ่ง
เอาหน้าปังหน้าปี
เอาหน้าปีเขาเจ้าพอขอที่หา ผู้หอมแย่อยู่ ผู้ตากอยู่เดี๋ยวนี้ เขาปีนี้มันแม่น
ต่อปี
ตาย
มีว่าหันมาแล้วมา
ต่อปีว่าหันครับ
ว่าก็นั่งคัดอยู่แบบนี้
เดือนนึงก็แล้วตัวสามสิบถุง เอาเมื่อละถุงแหม่
เรียนหนึ่งยังได้ไปถึงเวลาอยู่เลยปานนั้น
เออเมื่อไรเจ้าเฮ็ดยามมันเงินก็ได้
แต่ว่างัวแต่ว่า คนเดียว
ชั่วโมงเดียวได้ที่สองครับ
มา
ชั่วโมงนึงได้ที่ถุง
ชั่วโมงหนึ่งที่ถึงห้าสอง
ไปหาดอก
เป็นมือละชั่วโมงก็ได้
รับใจกูมากเป็นโรคมันเลย
ห้ามื้อก็ได้ก็สามสิบถุงก็ดอกเด้อ
แต่ว่าได้ยามันออกอยู่ ต่อไปเพิ่นสีได้บัด
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ไว้ก็เห็นยาก ที่เป็นตาเห็นยากแค่นั้น ดู
บัดนี้สีบัดนี้ติ ตัดแล้ว
พูดน่ะมอดออกกำคือมึกอยู่
โอ้
ตัวนี้กันมันกัน
มันก็มีตรงแน่เครื่อง
มื้อนี้มันสิมีเม็ดเข้าในหญ้าออกมาแนวก็สีที่หลังก็ได้คือว่า
ๆแม่นจ้ะ
จะมีฟังนี่นะครับแม่
ให้ไก่ให้หยังไปก็ได้ครับ
เออ เออ
พยางครับ
กับอยู่อันอยู่ในนี่มา
ส่วนตัวนี้ก็เราเปิดทิ่มได้เด้อครับ มันมี เขาเราก็เทใส่ที่หลังก็ได้ครับมันมี
เศษเศษ
มันมีหม้องเปิดอยู่
เศษหญ้า
นะครับ
เศษ
มันอันก็ต้องเปิด
แม่นครับ
มันอันต้น
แหนน
เปิดออกเบิ่งเรื่อย
แหนนมันแหนน
ได้มาเปิดทิ่มได้ครับ
มันอันเพียงอัน
ครับ
ตรงกับนี่ มันบ่ออกเบิดเลย
โอ้เที่ยง
เพียงมาอยู่นี่แล้ว
คือกันกับของเฮาตัวนี้เที่ยง
อัน อัน
ทั้งนี้จะเป็นตัวขีดินขี้ปูนนะครับ
ต้องมาเปิดออกใช่ไหม
ขี้ดินขี้ปูน
มันมันหล่อนออกมาเองเลยครับแม่มันหล่อนมาตอนเท้าหล่อนเขาเมื่อกี้ครับ
จ้ะ จ้ะบัดนี้เราขวมได้บ่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
นี่ครับยกออกครับยกยกนี้ออกแล้วก็เทถิ่มแมนครับ
ยกออกได้แม่นบ่
ออกได้เลย
ยกอันนี้ออก
แม่ครับนี่ยกยกขึ้น
ยกขึ้น
เอาคือแม่น
เออของใหม่มันก็แน่นนะ
ลอง
เขาให้คะแนน
ลองลองแหนนมันยกได้อยู่ครับ
อี
เนี่ยนี่ลิ
มันแน่นเด้ล่ะมันบ่ออก
มันยกได้ครับ
เออเออเดี๋ยวก็ล้ม
ทั้งทั้งอย่างมันแตกเนาะ มันของใหม่อยู่ติ ฉันใช้เต็มเต็มนี่มันสิยกขึ้นบ่มันหนัก เออ มันแน่น
อ๋อแน่นจะดอกครับแน่นคือ
เออ แต่ว่า
ของไม่แน่น
ยานไล่มันหักเนาะ
นี่ครับ
เออจ้ะ
เออกินได้
ก็ที
ซุปใส่เขาหั่นแหละ
เออมันถือหลัก
อืมมันมีหูอยู่
อืม
นี่ครับใส่กับใส่นี่แหละ
ดอก
ครับ
สีกินแต่บาด
สีบางเขานี่งามบ่งาม
เขาเขางามก็งามเท่าละเขาเม็ดดี
เขาบ่หักมันกับเม็ดงามแต่ละเด้
บ่หักกันละเออ
ออกพี่ที่บัดนี้ออกกันพี่
อันเฮาเฮาปรับขาวได้บ่นี่
อ๋อได้ครับ
นี่ครับครับ
พี่ปรับอยู่พี่
ใช่ว่าปรับ
พี่ผมปรับมันปุ่มยังไง
อันนี้เขามันเขาปีแล้วก็จะกรอบนิดนึง
ปรับบ่ขาวปานใดก็ได้ปรับขาวก็ได้มันบ่
เอาไหลมันก็กิ้วไปอีก
ขาวสุดฮอดใส
หมดแล้วยี่สิบหมดแล้ว
อ่า ถ้ายี่สิบเขามันคือสิปนโพดครับ
<laughs> โอนหมด
เขาให้ระดับมาสูงเพราะว่ามันใส่สปริงบังคับ
ให้ระดับใด ให้ระดับใดล่ะ
มันใช้สปริงบังคับปกติหกเจ็ดแปดก็สวยแล้ว
เจ้าจักอะไรมันสิกิ้ว
หกเจ็ดแปดก็พอแล้ว
แมน
เขากิ้ว
คือว่าไปฮอดยี่สิบมันก็เป็นปนซั่นล่ะติ
แมนมันแค่สิคัดโพดครับเนี่ย
มันกิ้วแม่นบ่
ระยะยาวนั่นแหละครับถึงจะได้ใช้ถึงยี่สิบสปริงมันจะล้า ล้าลงเรื่อยๆ
บัดโดนไปอ่ะ
นี่อันนี้เขาไปด้วยเขานี่
มันมีสามเขาเขาหักเคิง
ขันขันออกนิดนึงครับครับแน่น
เอาเครื่องอันนั้น
เขาแท้เขาแท้อันนั้นอันใหญ่
เสียนี่ไง เนี่ย
สีเป็นบ่นอบาดมันสิลืมอยู่แล้ว หลายอย่างหลายแนว
มันก็แยกกันอยู่อันนั้นคัดอันพี่สี
หลายแยกเนาะ
สาธิตมันเลยเบื้องหลายสิครับ
<laughs>
ยามเพชรที่ดีกะ มันกะเท
แค่
แม่นอยู่
กับเปิดเบเกอร์ขึ้น
แค่สีไม่ค่อยได้คัดมันเลยดอกเขานะ
คือยากแต่ที่แรกขับรถคือกันล่ะขับไปแล้วว่าบ่คือยาก แต่ที่แรกเป็นจังได๋สิเฮ็ดเป็น
คัด คัดพันเขาเจ้าไม่ค่อยได้คัดมันเลยดอก <laughs> สี
แต่ถ้าหยาไหลอีหลีก็ขัดก่อน
คัดก้อนสิครับ
ไฟสะอาดครับ
มันจังดีเนาะ
อืม
ขัดจังซี่แล้วเฮาจังค่อยสี
มันจะบ่สะดุดแล้วเดี๋ยวเฟืองมันก็หลายเนาะ
สีสีกินแต่เจ้าของดอกก็สิบ่ค่อยได้สีดูปานใดดอก
เฟี้ยงไหลไปอันเฟี้ยงไหลคัดเนาะคัดก้อนบ่สันเฟี้ยงไหล
ถ้าพูดถึงมันก็คัดให้เลยแต่รอบแรกอยู่แล้วครับ
สีทีละ
อืม
มันร่อนออกให้ก่อนครับ
สีทีละก้าว
หล่อนในก้อนนี้แล้วไปเต้
พอได้กิน
อันนี้ขั้นตอนการสีเขาด้วยครับ
มาเบิ่งไว้อีกเจ้าสี
ครับ เวลาเขาสีเขา ตัวนี้เขาดึงออกด้วยครับ
อันใดอีก
นี่ สลับลิ้นตัวนี้
ใช่ล่ะใช่ล่ะมอง
เห็นดึงออก
ดึงออกไว้
ดึงมัน
นะครับอ่า
อัน
อันนั้น
ตัว
แดงๆ
ที่แรก
นี้เป็นตัวล็อกครับ
นั่นติ
ที่แรกคัดพันเก่าก็เลยซุบเข้าไป
ลอกไว้ตินั่น
แม่นครับ
โอ้
ตัวนี้มันเลื่อนได้นะครับ
เขาดึงออกมาติบัดนี้
ครับ
บ่เฮาสิสีเขาเขาดึงออกมาติ
ครับ ดึงออกมาด้านนี้
โอ้ โอ้
ให้ให้จำไว้แค่ว่าถ้าจะสีเข่าต้องดึงออก
นั่น
เออ
ถ้าคัดคัดเข่าให้ดันเข่า
อันนั้นขัดกระตันเขา
ดันเขา
คัดเขา
ตัวนี้มันบ่ได้
ดันกระดึงเด้
สลับดูหรอกครับเพียงแต่ว่าผมแนะนำให้เบิ่งดู ตอนเราสีเขาเราก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ
อ๋อไปสี
สีแต่เขาเราก็เปิดไว้จั่งซี้เลย
คันเฮาบ่ได้
อืม
บ่ต้องแม่นครับ
ขาดฟัน
สีเลย
บ่ทันผัดผัดผัดแม่มดอกให้หมู่ใดเขาชื่อใดมาขัดโลด
แม่นครับ ครับ
สีตะเขากินนี่ล่ะ
ครับ
มันสิบ่ยุ่งยากมันสิลืมนะว่าเป็นหยังไง
พอเดินเครื่องปุ๊บปล่อยเขาเปลือกลงเด้อครับปล่อยเขาเปลือกลงให้
พอจะเดินเคียงปล่อยเลย
แม่นครับ แม่นครับ
เฮาถอกใส่ไว้แม่นบ่
ครับ
บ่เหลือให้อันดืดๆๆๆขึ้นนี่เนาะจัง
ปล่อยเขาลงในถังนี่พอประมาณนะครับให้มีเขาเลี้ยงอยู่ในนี่จักหน่อยก่อน
ปล่อยก่อนจังที่แรก
ครับ บัดนี้เขาจะมาปล่อยเขาลงหัวสีแล้วครับ
นั่นสิปล่อยเขาที่นั่น
ปล่อยเขาลงหัวสีโดยขยับตัวนี้ออกนะครับขยับลิ้นปล่อยเขาเปลือกออกครับ
ปล่อยเปียกออก
พอเขาลงหัวสีปุ๊บเขาออกมาด้านนี้เขาก็มาปรับตาขัดเขาแล้วครับ
ครับ
เขาอยากได้ขาวส่ำใดเขาก็
หมุนออก
ปรับเอาครับเป็นไงครับปรับเอา
เฮาเฮามันเข้าลงมาแล้วเฮาจังปรับแม่นบ่
แม่นครับ
เฮาเฮาปรับก่อนเฮาจังสีบ่ได้แม่นบ่เฮาปรับ
บ่
อ๋อ
จังสี
ตามขั้นตอน
บ่ค่อยแนะนำให้ปรับก่อนเด้อครับลางเที่ย
ไป
ลางเที่ยมันอาจสิเฮ็ดให้เขาติดในกระบอกสีนะครับ
อืม
แม่นครับ
ครับ
มันมันแน่นอยู่แล้วนะ
ถ้าปรับไปก่อนมันจะเป็นการบีบบีบขาจะครับมันจะเป็น
ครับสปีด อ่ามันแน่นอยู่แล้ว ลางเที่ยเขามันบ่ออก
เออ เออเอาไว้ก่อน
คือปล่อยให้เขา
อืม
อ่าเครื่องทำงานก่อนครับ
เอาปิดไว้ก่อนแม่นบ่
ต้องเริ่มจากศูนย์ทุกครั้งนะครับแม่ย้ำ
แม่นครับ
เริ่ม
สีย้ำเริ่มสีแล้วต้องค่อยมาปรับนะครับ
จ้ะ
ปิดไว้ตลอดเลยคือ
หนึ่งสองสามสี่ก็ว่าไปเด้อ
เอาสิปรับระดับใดกับเบิ่งเอาเด้อครับเบิ่งข้าวเปลือกเบิ่งข้าวที่ออกมานี่ข้าวเบิดบ่
ขาวบ่ขาวเจ้
มันเหลียง
อ่า
เขา
มัน
ข้าวขาว
มันขาว
ขาว
เบิดบ่หรือว่ามันเป็นข้าวเปลือกนี่หายบ่ครับถ้าเราปรับได้ระดับใดเราก็เอาตรงนั้นล่ะครับคันเราพอใจว่าข้าวมันสะอาดแล้วเราก็เอาตรงนั้นหรือว่าคันข้าวมันหมุนเกินไปเราก็ถอยขึ้นก็ได้ครับในระยะเราสีครับแต่ว่าเริ่มต้นทุกครั้ง
บ่ ถอย
ต้องศูนย์
เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ
ต้องเอาไว้ศูนย์ สีเหลืองเอาไว้ศูนย์
ครับ ครับ
ใส่งานเสร็จแล้วกับปรับมาไว้ศูนย์
คือเก่า
ครับ
ห้ามลืม <laughs>
ด้วยเมี่ยงมันแล้วทางลืมลืมไว้ไกล
ไหลลงแห้ง มันบอก
นี่ก็ต้องปิดไปก่อนนะครับจะต้องเปิดไว้
เอาไหลออกนี่
เปิดเปิดแง่งด้วยครับ
อืมเปิดแห้งเลย
ไป
โอ้นี่นี่
ว่าง่ายครับแม่เพราะไล่กันแล้ว
ตามเครื่องไหล
ไปเอาแบบน้ำคือแล้ว
ประมาณนี้นะครับเนาะ ปล่อยไหลเอง
ครับ ปล่อยหลายๆมันก็ดีเขาลงมาทางนี้
อืม
หลาย
ลงมามีหลายมันนะปล่อยไหล ร่อนมาท่าน
นี่เขามันหลายเลี้ยวเอาขึ้นก็ได้ครับ
อ๋อเอามาเทเลยครับเนาะ ครับผม
ลงมาพัน
พยายามลงมาท่านจบ ตัดมาท่าน มาอยู่ เขาไหลออก อ๋อมาถึงร่อง ไม่ไหลออก มันยึดออกเลย
เขาเนี่ยน้อยมันบ่หลายเนาะ เขาหอมเนี่ย เอาไว้
หมดแล้ว หมดแล้ว
เสียง เครื่องถังสีเนี่ย เออ
ตัวเดิมตรงนี้จะเป็นตัวดึงเกียร์เขานะครับ
ฮะ
เขี่ยเขาดึงเขี่ยเขา
แค่เขา
เกียร์เขา
โอ้มันมันเหมือนแล้วแม่นบ่
การ มูลทั้งข้างในกระบอกอะครับแม่
โอ้
กับปรับมาเลขศูนย์นะครับ
ปรับเลยแม่นบ่
เนี่ยมันจะมันจะเกียร์ของข้างในแน่นอนมาต้องต้องห้องแยกไว้นะครับ
จ้า
มันจะมีข้าวเปลือก
แล้วแล้ว
ตอนสุดท้ายมองนี้มันจะมีข้าวเปลือกนะครับต้องห้องแยกไว้
เอา เอาต้องเคลียร์
ถ้าเขาดึงออกมาเลยปุ๊บมันจะไหลมาปนกัน
แม่น
เอาแนวห้องไว้ก่อน
ต้องห้องแยกไว้แล้วเขาจังค่อยมาเก็บที่หลัง หรือเอาไปสีรอบต่อไปก็ได้
เอาไว้สัก
เราไม่
ครับ
งานเฮาสิเฮ็ดฝีมือ
สีรอบต่อไป
บัดนี้เราก็ปรับขึ้นมาไว้
ปรับขึ้นมาไว้ครับ
เราจังปิด ปิดตัวนี้
ครับ เพราะว่าที่ต้องปรับมาคืนไว้เพราะว่ามันเป็นสปริง
อันนั้นขั้นเอามันอยู่หัน
ถ้าเกิดว่าเขาแซไว้ปุ๊บสปริงมันถูกบีบถ้าโดนๆเขาบ่ใส่งานจะ สปริงมันจะตายครับช่วงแรกมันก็ยืดหยุ่นดูแต่ถ้าเขาไปแซมันไว้โดนๆอ่ะมันจะบ่ยืดหยุ่นนะครับ
อืม
มา
ต้อง
มัน
ยืดแล้วก็สิโดนยุ่นแล้ว
ต้องต้อง ต้องกลับมาไว้ที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ
จ้ะคือว่าสิกินอันอยู่ผู้เดียวเนาะคือว่าสิหมด
ห้ามลืมลืมห้ามลืมเจ้า
งามอยู่
โอ้ยก็สิลืมอยู่แล้วหลายแนวปัน สีเป็นซัมบบูที่แรกสีจะเกียซัมบบูเอาไป
อันนี้รอบเดียวครับจากเลขศูนย์เมื่อกี้เพิ่นกับปรับมาอยู่เลขเจ็ดเลขแปดเนี่ยครับ
เจ็ดเลขแปดประมาณนั้นละ
เอาสี
ให้เลขเจ็ดเลขแปด
เจ็ดเลขแปดประมาณนั้นย่ำสี
แต่ถ้าเขาไม่ก็เพิ่งปรับหลายนะครับ
ย่ำ ย่ำย่ำอันนี้เขาได้มีได้เปิดหยังบอลเฮือไว้จังซี่เลย
ใช้เสร็จก็ปิดไว้
อ๋อ ใช้งานเสร็จเราก็ปิดไว้
นะ
ปิดไว้ตัวนั้น
ธรรมดานี่แหละครับ
ปิด
หมองปิด
ไว้บัดนี้บัดนี้
ทั้งสอง
ครับ
สีอีกยังเอาดึงขึ้น
มันแข็งบ่ใส่เบิ่งกันน่ะเอาขึ้นปิด
ปิดเปิดเขาเนาะ
อันนี้แค่หมุน
ไหมเบิ่งกันน่ะแม่ปิดได้บ่
คลายเพื่อที่ดึงลิ้นออก
โอ้มันมีอันนี้อีกอ่ะโอ
อันนั้นตัวไข่มั้น
ยน่าสิซักลงเลย
ตัวตัวนี้ล็อก
อันนั้นมันบ่มีน็อตหลายปานนี้เด้อันเก่านั่นมันเฮ็ดง่ายอยู่
ตัวล็อกมันตัว
ถ้าบ่ล็อกไว้มันก็ไหลลงได้ครับแม่ย้ำเตือนมันพัง
ก็จังว่านั่นล่ะ
ต้องล็อกไว้
โรงสีใหญ่ซั่นน่ะ โอ้นั่นโอ้นี่เฮ็ดล็อกดี
อย่าปล่อยลงไหล
ให้เฮ็ดเบิ่งกันน่ะ
ไว้โทรหาอีก
จัก
ไปยังหำตัว
เอาคือบ่ลงล่ะบัดนี้
เห็นมันลงแต่ดันลงตัว
คลาย
หมุนไว้
คนงามอยู่
ออก
ไข่ออก
มาลง
คาย
ก่อน
กับคลายออกแล้ว
แล้วเด้
หอมก่อน
คายแล้วเด้เอา ไปทางไหนล่ะเอาคือเป็นจังซั่น
เว้ย
อันนั้นหมุนเข่าด้วย
ฮะ
อันนั้นหมุนเข่าครับ
นั่นแหม อุ้ย
<laughs>
โอ้นั่นลงแล้วเออคืออยู่
มาลงกับคลายออกแล้วบีบแล้วครับ
คอยเฮ็ดให้มันเป็น
หาเฮ็ด ว่ามันโทรมาแหม่ไม่สั่นอยู่ดิเพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่แม่ ตายซะบ่
สาธิต กำลังสาธิตอยู่
เออ
ไปไปไปมามัน
โทรมาหาสแต็กอิหยังบ่แม่นบ่
เมื่อยไปไว้มากเลย
แรกมันเนี่ยจักไล่ออกแล้วมันไล่เงา
อันนี้ก็ต้องปิดไว้นะครับ
อันนี้ปิดไว้นะครับย่ำนั่นจังปล่อยออก
ใช้งานเสร็จต้องปิดไว้ ถ้าเกิดว่าเขาเปิดไว้ครับครับเขาเผลอปล่อยเขาลงมา
อืม
มันจะลงมาตันอยู่นี่
มันมาตันอยู่นี่เห็นไหมครับ
แมนครับ
อืม เดินเครื่องแล้วจังปล่อยเนาะตัวนี้
หยังอะกำลังเฮ็ดอยู่นี่เขาจะให้รับ รับจังไหนคนสาธิตอยู่ แล้วจังไหนมันบ่เข้าใจมันหลายอย่างอยู่นี่มันสิสีเป็นซะบ่วานเสียงอยู่
ตอนนี้มันเป็นเขารีบ
บ่เป็นจังไหนแปดสิบแปดอย่างพุ่นมันสิ
อืมมีผ่า
ครับอันนี้เป็นเขารีบ
มาเว้า
เป็นเขาอยู่เต็มมือนี่
มันจะถ่ายวิดีโออยู่มันถ่ายมึงถ่ายสุดบ่จะว่าอยู่อยู่นี่ เพิ่นเพิ่นว่านํเพิ่นเว้านำเว้าให้ฟัง อธิบายให้เบิ่งนั่นล่ะเอาไปเปิดวิดีโอนี่แหมแล้วก็ถ่ายตอนเพิ่นอธิบาย
ตอนแรกก็เทเขาใส่
เอาอธิบายไหมหัวหน้า
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวสิเอาเคียงนี่ถ่ายนำ
<laughs>
อันนั่นได้ว่าซั่น
ส่งเข้ามาเลยแล้ว
อ่า
ส่งเขาได้วะ
ตายไปเบิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งต่อให้ครับ
เอออยากไล่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มไลฟ์ไว้เดี๋ยวผมส่งคลิปการการสาธิตเขาไปให้ด้วยครับเนี่ย มัน
แรกๆก็สิงงอยู่ล่ะครับว่าไปเอามาก็ดี
มีคลิปวิธีการใช้อยู่
บ่โดนหรอก
เอาผ้าบ่ให้บ่ผ้า
มีมีคลิปอยืนไหมครับ
มีอยู่ครับมี
อ่ามีให้ครับแม่
จ้ามีผ้านั่นน่ะให้ก็ให้เด้อแม่เฮ็ดบ่เป็นเด้
ส่งส่ง
มีของไม่ให้เลยครับอันนี้ของเก่า
เอาเอานั่นล่ะเอาของใหม่ให้เลยแม่เฮ็ดบ่เป็น
ส่งคลิปส่งคลิปให้ได้ให้ได้ด้วยครับ
ส่งเขาเครื่องผู้ใดดีครับเดี๋ยวจะเพิ่มไลฟ์